ค่ะ สวัสดีค่ะ ฉันชื่อคุรินจาเสียงก้างรัฐภูมิแซ่ลี
ใครแกล้งฉันทำอะไร สารกำลังหัวเราะ
อยากได้แพลสหัวซาสบิสทู
ทำหน้าตาจะเหมือนคุณโทโมย่าเปียบอยู่นี่ค่ะเดี๋ยวพี่มินนี่ยิ้มสวย
ลอ เด็กๆดีใจที่ตัวเองทำได้ อันนี้สารวรพัฒน์
กันจะไม่สนใจอะไรแล้วเดี๋ยวพี่มินนี่ มินนี่ เดี๋ยวนี่สีเขียวเดี๋ยวเดี๋ยวอีอันนี้ตัวสีส้มแล้ว
สาวน้อยจมแก่นอะไร
นี่แล้วต้องโกรธนะตาบุแม่สีกี้เป็นซีดีและซีเดเรล่าเป็น
เรโบดัชพาราสไตรเบอร์ยี่ห้าเป็นหญิงน้ำ เรริตี้ดิส
ผู้ชายมอยผู้หญิงสาวนี้
ออนเธอไอส์ทำแบบนี้ค่ะยี่สี่เป็นหญิงเหมยแล้ว ไอ้สี่เหี้ยมายี่สองวรกันเออมาต้องทะเลสิบทีแล้ว
น้องเป็ดอินดี้ไม่อยากกินผักไม่หนูไม่อยากกินผักไม่กินไม่กินหนูเกลียดผักโป๊บน้องเป็ดอินดี้ไม่อยากกินผัก
น้องเป็นอินดี้
โป๊บทำไมไหน แล้วล่ะแพรว่าไม่กินผัก แพรไม่กินผักแพรไม่กินน้องแพรไม่กินไก่ทอดแล้ว แล้วไล่เวฟแล้ว
โฟกับและล่าอาบน้ำคอหรือไหล่เบอร์ยี่เก้า เอาไปเถอะ เรนอัพแพลนนี่ไอทิป ค้นหา อุกก้าสกินฟอร์ม
เดี๋ยวไปที่แมงโมย่าแล้ว
อุกก้าเป็นอาหมวย อุกก้ายิ้มเห็นฟัน ได้ยินเสียงอุกก้า อุกก้าทำแบบนี้น่ารักเลยแมว
นี่ก็ไม่ได้ มีเจ็ดตัวแล้ว
หนูอยากได้
มีวันพายมีวันสารกำลังหัวเราะหน้าต่างว่าโทโมย่าเปียบอยู่นี่ค่ะเดี๋ยวพี่มินนี่
รีโมเลสดีแซมอัลโหลดับเบิลยูเคเค หนูอยากรู้เรียนบัลเล่ครั้งแรก สอบเต้นบัลเล่
ตกใจหมด
หนูเรียนบัลเล่เต้นบัลเล่ให้ส
ว้ายพี่พี่ว่าอย่างแม่พี่ ระบายสี บายบายถือว่าสีธนโปกับลานี่พี่อาร์นี่ไหมพี่พี่
สาวน้อยจมแก่นอะไร เรโบดัชพาราสไตรส์เบอร์ยี่ห้าเป็นหญิงน้ำเรริตี้ดิสกัสเทคออนเธอไอส์
น้องเป็ดอินดี้ไม่อยากกินผัก
ทำแบบนี้ค่ะยี่สี่เป็นหญิงเหมยแล้
ไม่ หนูไม่อยากกินผัก
ว ไอ้สี่เหี้ยมายี่สองวรกันเออมาต้องทะเลสิบทีแล้ว
ไม่กินไม่กินหนูเกลียดผัก โป๊ก น้องเป็ดอินดี้ไม่อยากกินผัก โป๊กทำไมผักไม่ออกแล้วจ๊ะ ไลล่าแพรวาไม่กินผักพี่แพรวาไลล่าแพรไม่กินผักแพรไม่กินน้องแพรจะกินไก่ทอดแล้วล่ะอือ
น้องเป็นอินดี้ แต่ว่า
ไลล่าเวฟ
สามีติดราสามีติดรา โป๊กับไลล่าอาบน้ำคอหรือไหล่เบอร์ยี่เก้า โป๊กับไลล่าเป็นบาร์นี่กับเบบี้บ็อกมีบาร์นี่มีเบบี้บ็อก มีบีเอ็มมีเวส ทำไรทำไร ทำไร สามีติดรา นี่ เดี๋ยว แล้วมาพวกมันนี่สามีติดรา โอ้ ราชาทุเรียน เพื่อนวันนี้ ไร ราชินีมังคุดแตงโมจินตราเวส
โป๊น้องเป็ดอินดี้ไลล่าแพรวา
Up on champagne. Have a drink on me, cheers to the
ไม่นะ สามีติตรา
But that's okay. 'Cause I
อย่านะไปไหนมาไหน อย่ารังแกคนอื่นไปสิ รังแกคนอื่นไม่ดีเลยอย่าอย่าอยู่อยู่เงียบๆไป หยุดใหญ่อยู่ตลอด
good,
นี่ นี่โมย่าไง นี่ นี่โมย่านี่ได้ไหมอย่าไปไอคิดบ่อยชมแล้วเก่งมาก
ดีเจเบบี้บ๊อบรีนอนหลับไม่น่ารักทำแบบนี้แม่หน้าตาทั้งสามมันเว้ยไม่ใช่เหรอตอนเดียว ฮูเร่ เอ็กเคอีนะมาเป็นพิติวัฒจ๋า
โอเคเก่งมาก
อย่าได้ลอสซิตี้เป็นเมืองป่าแสนงดงาม โอ้ไม่นะดีเจเบบี้บ๊อบริสนอนหลับไม่น่ารักทำแบบนี้แม่หน้าตาทั้งสามมากับไว้กับไว้เต้นตอนตอนเดียว โป๊ะน้องเป็ดอินดี้ไลล่าแพรวา เกิดอะไรขึ้นล่ะ น้องเป็ดอินดี้กับแพรวา ป๊บช่างตัดไม้ไลล่าช่างตัดยางดีกับ สามีตีตรา เกมซอมบี้ลอสซิตี้เมืองที่หายไป เกิดอะไรขึ้นล่ะอย่าให้ซอมบี้กินวอลนัทไม่งั้นวอลนัทเสียใจร้องไห้เพราะถูกโดนซอมบี้กิน บองชอนผักกัดขาวชกต่อยใส่ซอมบี้
เนสน่ารักบ้านไม่น่ารักแม่มอน่ารักปันปันไม่น่ารัก
สามีตีตรา โป๊บน้องเป็ดอินดี้ไลล่าแพรวาเหลือเคอีฮิติวสจ๋า มีดอกบัวสีส้มหน้าตาฮิติวสจ๋าเปียก โป๊บน้องเป็ดอินดี้ไลล่าแพรวา สามีตีตรา
อยู่เดี๋ยวนี้นะ แพ้เป็นเด็กผู้
แม็กยากทวินโค สามีตีตราใครแกทำอะไร
ว้า
เกิดอะไรขึ้นล่ะฟันนี่ดิสนีย์ม็อบอัพ สามีตีตราทำไรได้ทำไรเลยได้นักยาตเขาบอกคนนี้มาสับยัง โอ้ไข่เพียวเป็นพีเอ็มไลล่าไข่ดาวเพียวเวฟ โอ้กล้วยน้ำว้าเป็นพีเอ็มไลล่าแตงโมนิดาราเวฟ ออรีเป็นนิวตันตันตันฟาโรเป็นนิวตันอะไรหรอ เกิดอะไรขึ้นอ่ะเหมือนแคนดี้รักจากดีเอ็นสิริพิชยาอย่างแรง อ๋อ
เกิดอะไรขึ้น
หนูเป็นอะไร
สารกำลังหัวเราะ
นั่นแหละว่ายับยับ
อยู่นี่ค่ะ เดี๋ยวเหมือนรู้สึกไรชอบอ่ะเกรงใจกันตัวไม่ได้เลยนะ
ทำร้ายสามีติราสามีติรา เกิดอะไรขึ้นล่ะโอ้ยนาวางดีเอ็มไลล่าแตงโมจิตราเวม นี่ ไว้ตาดอกต้น ไลล่า กลายเป็นเวฟ
เฮ้ตกใจแต่เป็นแมว
มันเป็นยีราฟ เดี๋ยวตัวบาร์บี้เบบี้วุ้ยเบบี้วุ้ย
โอกาสไลล่าพี่อาร์ตจะไปไหน
เบบี้แม่เนี่ยเบบี้แม่ น้องเบบี้ไม่หนูไม่อยากกินผักไม่กินไม่กินไม่เกี่ยวผักโอ้ยน้องเบบี้ไม่อยากกินผัก ไลล่าแมวว่าไม่กินผักแมวว่า แม่ไม่กินผักแม่ไม่กินผักแม่จะกินกันได้ไหม ไลล่าแมว นับเป็นตัวนี้ได้ก็จะไม่สนใจอะไรนะเดี๋ยวบอกเราไลล่าเดี๋ยวตัวคนดีพี่พี่กับตัวเองเป็นบ้านนี่กับเป็นพี่บ๊อบ
อ้า
ทำร้ายสามีติราสามีติรา เกิดอะไรขึ้นล่ะโอ้ยนาวางดีเอ็มไลล่าแตงโมจิตราเวม นี่ ไว้ตาดอกต้น ไลล่า กลายเป็นเวฟโอ้การูนดี มันเป็นยีราฟ เดี๋ยวตัวบาร์บี้เบบี้วุ้ยเบบี้วุ้ย เบบี้แม่
สาร
เบบี้แม่ ตกใจนี่ทำไม ไม่หนูไม่อยากกินผักไม่กินไม่กินไม่เกี่ยวผักโอ้ยไม่อยากกินผัก ไลล่าแมวว่าไม่กินผักแมวว่า แม่ไม่กินผักแม่ไม่กินผักแม่จะกินกันได้ไหม ไลล่าแมว
สารใส่เสื้อเบอร์สิบห้าที่ที่เกี่ยวกับแกอีกฮะ อย่าเป็นพี่อาร์ตที่ตัวสีส้มไปล่ะ
เกิดอะไรล่ะ ชิรุเมรุ
แต่เป็นสิบเอกรู้แฟนซีรีส์
ว้าย ใครก็ได้
นี่ เกียวโรแมนต์นี่สิบเอกรู้แฟนซีรีส์จี
นันยาดวิสทำร้ายสามีติราสามีติรา เกิดอะไรขึ้นล่ะโอ้ยนาวางดีเอ็มไลล่าแตงโมจิตราเวม นี่
อันนี้สารนิจิราพร
ไว้ตาดอกต้น นาวางดี
เอ็มไลล่าแตงโมจินตราเวม นี่
ไว้ตาดอกต้น
นี่
ไลล่า
นี่ บอกอะไรเราไม่ปล่อยก็เขาเลย
ไลล่า
โป๊โป๊เป็นดิมเนเน
กลายเป็นเวฟ โป๊การูเป็นบี
่ เป็นบีเอ็ม
มันเป็นบี
เดี๋ยวมินตี้สามเอ็นห้าโทหอยกันได้ดีไหมเดี๋ยวเดี๋ยวแย่บ้าง
เบบีผู้หญิง ไว้ตาดอกต้น ไว้ตาดอกต้น ไลล่า กลายเป็นเวฟ
มินตี้
โป๊การูเป็นบี
นิสานวรพัฒน์อยู่หมู่บ้านน้ำนวลเดี๋ยวมินตี้ตื่นตาตื่นใจเห็น
มันเป็นบี เดี๋ยวตัวตาบีบีเบบีผู้หญิงเบบีผู้ชาย เบบีแม่เมียเบบีแม่ น้องเบบี ไม่หนูไม่อยากกินผักเมื่อกี้ไม่กินหนูเกี่ยวผักโอ้น้องเบบีไม่อยากกินผัก ไหนล่ะแพรวาไม่กินผักแพรวา แพรไม่กินผักแพรไม่กินผักแพรจะกินแต่ได้ละ ไหนล่ะยังไง สอง นับเป็นตัวนี้ได้ก็จะไม่สนใจอะไรแล้วเราบอกหลอกไล่ล่าเดี๋ยวตัวลุนดีเป็นบีบีกับโมเอมันเป็นบานี่แต่เบบี้บ๊อบ
I'll be close by if you need me. Okay.
สามีตีตราอีกแล้วทำร้ายฉัน เกิดอะไรขึ้น
I can't sleep. I'm too excited.
นี่อะไร
Try telling Leia.
นี่
อ๋อเนี่ยรีบพูดตรงนี้
น่ารักจัง
มันบอกว่านี่
สารอะไร
ป้าว่า ไลล่าเบบีเอมม่า
นิสานวรพัฒน์
โอ้ เบบีเอวา ไอใจหนูชื่ออะไร
อันนี้ดูยังพูดจริงไม่ได้ มินตี้ตื่นตาตื่นใจเห็น เดี๋ยวจาน
นั่น
หา
อะไรนะ
มินดี้ติดใจได้เล่น
เราบอกเลยล่ะเดี๋ยวโดนคนดี
นิสาวรพัฒน์หน้าตาคล้ายกับวุฒิยางของดานันเดียเลยค่ะอยู่นี่ค่ะเดี๋ยวพี่มินตี้ถูกใจเดี๋ยวให้วุฒิอากี เดี๋ยวพี่ไม่มีเด็กห่วงแม่ร้องไห้หนักมากเมื่อกี้ตัวพ่อด่าน้องกายร้องไห้นิดหน่อยเมื่อเราผ่านในหัว
สามีติดราอีก ทำร้ายฉัน เกิดอะไรขึ้น
เมื่อกี้ตัวพ่อด่าอยู่เดี๋ยวนี้นะ
นี่อะไร
แนทยามีข้าวแบบว่าส้ม
นี่ แค่นี้ อ๋อเนี่ยรีพูดต้องเดียวนี้มันก็คนนี้บ้าว่า ไลล่าเบบีเอมม่า โอ้
ใส่ดาวบนหัวนะครับ
เบบีเอว่า ไอ้ใจหนูชื่ออะไร เราต้องเดียวแต่เวทเดียว บอกอะไรล่าหนูนี่ไม่อยากกินหมาให้ฟัง โบกินได้ไลล่า
โป๊กหน้าบีเอ็ม
หนูไม่กินผักหนูไม่ตื่นมาหมดจะกินไก่ทอดหนูแล้ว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 หัวเว ไลล่าเวฟ ไลล่ามาทำไงเย่ๆไม่เกิดบอกว่าแม่รักหัวน้องแต่ว่าจะรักไม่ออกว่า เราไม่ยอมกินผักมันดี
แหม
ในที่สุดมินตี้ก็ยิ้มได
แหมในที่สุดพี่มิน้ตี้ก็ยิ้มได้
เรสติงเกอร์นี่สายวรพัฒน์หน้าตาคล้ายๆกับฟรุตเตี้ยหมูดังเนินเปียกอยู่นี่ เรสติงเกอร์หน้าตาเหมือนสายวรพัฒน์ เรสติงเกอร์ อย่าพึ่งครับคุณตาไอ้ตัวเดียวคุณตาอยู่นี่ค่ะอันนี้คุณตาคิดว่าสีส้มเออสะกดเออเป็นหมีพูดทาแบบมินิพิกกี้เบสคินีอินแลซินเดอเรลล่าเบผู้ชายพิกกี้ว
เสร็จแล้วนี่สายวรพัฒน์หน้าตาคล้ายกับวุฒิยางของดานันเลยค่ะอยู่นี่ค่ะอย่าพี่มินตี้รอเถอะตอนสิบห้านี้เดี๋ยวเดี๋ยวแกอี
เรสติงเกอร์ แม้หน้าตาจะเหมือนกับฟรุตเตี้ยหนูดำเนินเปียกอยู่นี่จ้า
มินตี้ชนะรับรางวัลวันเป็นตอนนี้ติดใจเดี๋ยวมินตี้
ถ่ายรูปอันไหน ว้ายแล้ว Crying Thomas and Friends เด็กผู้ชายกำลังร้องไห้น่าจะจะไปยิ่งเก้าประวัติ
Crying Thomas and Friends
สุด หน้าตาว่าจะตบเปียก
เด็กผู้ชายร้องไห้น่าจะเจอเบอร์ยี่เก้าน่าจะว่าจะการระลึกเนี่ย
เกิดอะไรล่ะ ไม่รถมาแล้ว
โป๊กะไลล่าเดี๋ยวโดนบาร์บี้ตี
แถวว้าย ใครก็ได้
นี่ลีโลแอนด์สติทนานี้แอนด์สติท
น้าสาวน้องมายี่สิบเก้ามาทำไมล่ะ
Crying Thomas and Friends
เด็กยาทวิส
เด็กผู้ชายร้อง
ทำร้ายสามีติราสามีติรา
น่ารัก
เกิดอะไรขึ้นล่ะ
ไม่ไม่กล้า
โอ้ ระวังเอกไลล่าไอ้
น้ำนั่นตามว่าจะการระลึกเปียบน้องเด็กอินดี้ไม่อยากกินผักแพรวาไม่กินผัก
นี่ ไว้ตาดอกต้น ไลล่า
การแสดงโชว์ปันปันฉีดวัคซีนมาจากไม่อยากกินผักไดโนเสาร์ทั้งสามไม่อยากกินผักเบบีเด็กผู้หญิงเบบีเด็กผู้ชาย
เก้าสิบเวฟ มันเป็น เดี๋ยวต่อไปพี่ตีเบบีผู้หญิงเบบี
เดี๋ยวไม่อยากกินผักไดโนเสาร์ทั้งสามไม่อยากกิน
เบบีแม่เมียเบบีแม่
อีปุนมัวกับมาม่าตนวัดอะตนอะตนอะตน
น้องเบบี ไม่หนูไม่อยากกินผักไม่กินไม่กินหนูเกลียดผักโอ้น้องเบบีไม่อยากกินผัก ไหนล่ะแพรวาไม่กินผักแพรวา แพรไม่กินผักแพรไม่กินผักแพรจะกินกันได้ยัง
มัวกับมาม่า
ไหนล่ะแพร
อะตอน
น้องไม่กิน
หนู ปันปันผิวสีน่าจะกลายเป็นเดเบบี้บอล ไม่อยากกินผักไดโนเสาร์ทั้งสามไม่อยากกินผักมินตี้ดีใจที่ได้เล่นเดี๋ยวมินตี้อยากเกิดอะไรขึ้นหน้าตาเดี๋ยวมินตี้ตื่นตาตื่นใจนี่สายวรพัฒน์หน้าตาคล้ายกับวุฒิยาของตอนนั้นไม่ได้ไงเฮ้ยตัวใจที่ว่าที่สีเขียวให้เดี๋ยวแค่อีไอคิวตัวสีส้มแล้ว
สามีตินราอีกแล้ว ทำเราฉัน เกิดอะไรขึ้น นี่อะไร
ตัดกันไกลนะคะเดี๋ยวนี้
นี่
อยู่เดี๋ยวนี้นะอยู่เดี๋ยวนี้นะ
มันไม่เอารีบกูต้อง
ตัดกันไกลอยู่เดี๋ยวนี้นิทานซอยกินดีซีโรด
นี่ มันบอกว่านี่บ้าว่า ไลล่าเบบีเอมม่า โอ้ เบบีเอวา ไอ้ใจหนูชื่ออะไร
นี่ สายวรพัฒน์หัวเราะหน้าตาคล้ายกับวุฒิยาของจะทำได้ค่ะอย่างนี้ค่ะที่ค่ะที่สีเขียวที่เขียวที่ส้มแล้ว
เดี๋ยวพี่พี่เอามาเล่นยัง โอ้ไลล่า ไม่อยากกินผักไอ้ผัก โอ้กีตาร์ไลล่า หนูไม่กินผักหนูไม่ตื่นมาหมดจะกินไก่ทอดหนูแล้ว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 เว
นี่ หมูว่าแบบว่าเรื่องของอะตอน
ไลล่าเวฟ ไลล่า
เย่เย่
ไม่เคยบอกว่าแม่รักหัวตาแต่มันจะรักไม่ออก
อยู่เดี๋ยวนี้นะ เดี๋ยวเจสสิก้าวิ่งตามหามูลกับเรามินตี้ดีใจมากนี่สายวรพัฒน์นาดาคล้ายกับวุฒิยาของเราครับมินตี้สายหัวเราะนาดาคล้ายกับวุฒิยาของเรานะคะอย่างนี้ค่ะเดี๋ยวพี่มินตี้
ไม่อยากกินผัก แหม
ตอนทะเลทะเลทะเลใส่
ในที่สุดมินตี้ก็ยิ้มได้
หยุดเดี๋ยวนี้นะเดี๋ยวพี่มินตี้
เรสติงเกอร์นี่สายวรพัฒน์หน้าตาคล้ายๆกับฟรุตเตี้ยงูดำเนินเปียบอยู่นี่
ตอบทะเลทะลึ่งทะเลใส่ บอยพนมไพรตีเด็กเดี๋ยวพี่มินตี้ทายยี่หัวตัวนี้นะจ๋า
เรสติงเกอร์หน้าตาเหมือนสายวรพัฒน์
เดี๋ยวพี่มินตี้ทายสิบห้านี้สีเขียวให้เดี๋ยวแค่อีไอคิวตัวสีส้มแล้ว
เรสติงเกอร์
เก่งมาก
อย่าพูดกับคุณได้กับ
อยู่เดี๋ยวนี้นะอยู่เดี๋ยวนี้นะอยู่เดี๋ยวนี้นะ
แล้วเป็นหมีพูทาแบบมินิพิกกี้เบสคินีอินและซินเดอเรลล่าเบคูชันฮิกี้วุถุระ
And on this farm we had a pig, E I E I O.
เรสติงเกอร์ แม้หน้าตาจะเหมือนกับฟรุตเตี้ยงูดำเนินเปียกอยู่นี่จ้า ถ่ายรูปอันไหน ว้ายแล้ว
ต่อไปดีไม่หายกินว่ะ โป๊กันเลยล่ะ นี่บาร์บี้นี่เบบี้วอล์ก โบกับไลล่าเป็นเป็นลิโลไอซินนั่นนี่ไอกิน โบกับไลล่า โบกับไลล่านี่นันนี่ไอซินนี่ลิโลไอซิน เรารีบทำแบบ รีบเป็นดาวอันตอนหนูอะเป็นเรื่องของอันตอน ส้มโกด เรนเดียเอว สีขาวภาษาเอ็ม
来了。
นี่อะไรล่ะ อ้าวมาตาจุน อ๋อ อ๋อ อ๋อ